สวัสดีครับ หมอไก่ครับ วันนี้เรามาพามาดูที่เก๋ๆนะฮะแล้วก็ มาดูของเก๋ๆกันนะครับ วันนี้ท่านไหนมาแล้วนะฮะก็ เรียนเชิญนะฮะเข้ามาทักทายกันได้เลยนะฮะ ตอนนี้เรากำลังอยู่กับ ใครไม่รู้นะ ซัมวันนะฮะก็ เก๋อยู่เหมือนกันนะฮะ ท่านไหนมาแล้วทักทายนะครับ นะเรามาแบบไม่แบบประกาศนะฮะมาแบบเงียบๆนะ เงียบๆเรียบร้อยนะครับ ท่านไหนมาแล้วเรียนเชิญนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดู ของเก๋ๆกันนะครับ นะตอนนี้ งั้นเรียกชื่อว่าน้องเก๋แล้วกันคนนี้ นะน้องเก๋ไม่มีปากนะฮะไม่รู้จะพูดยังไงนะเราพูดให้แล้วกัน นะตอนนี้เราอยู่ที่เก๋ๆที่หนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับ นะท่านไหนมาแล้วนะครับ นะทักทายได้เลยนะฮะตอนนี้เรามาอยู่ที่เก๋ๆนะฮะ แอดนะฮะที่ไหนไม่รู้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูนะท่านไหนมาแล้วนะฮะเรียนเชิญทักทายกันได้เลยนะครับ วันนี้มาพบกันในหมอไก่ไลฟ์สไตล์อีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้พามาเที่ยว นะครับไม่มีเข็ม แล้วก็ มีแต่อะไร เดี๋ยวจะมีของกินมาฝากด้วยต้องบอกก่อนเลยนะของกินแบบเก๋ๆ นะวันนี้ต้องของเก๋ๆแม้กระทั่งของกินก็ยังเก๋ๆเลยนะสวัสดีครับคุณวชิรารัตน์นะครับมาแล้วท่านไหนมาแล้ว FC ท่านไหน top fan นะฮะเรียนเชิญทักทายได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูของเก๋ๆกันนะครับ ตอนนี้ที่ไหนไม่รู้นะให้ดูน้องเก๋ก่อนนะวางรอ น้องเก๋นะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่นะที่หนึ่งที่แบบมีความเก๋ เก๋จริงๆอันนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ดูเอ๊ะเดี๋ยวนี้ บ้านเรามันมีอะไรแบบนี้ด้วยเนาะซึ่งหมอก็ไม่ค่อยได้มาบ่อยเท่านั้นวันนี้มาแล้วเห็นแล้ว สวัสดีครับพี่สุชาดานะครับวันนี้เราพามาดูของเก๋ๆกันนะ เนี่ยดูข้างบนทีนะต้นไม้ต้องไปปลูกข้างบนนะฮะปลูกข้างล่างก็ไม่ได้นะเก๋ไหม เนี่ยต้องข้างล่างต้องเป็นอย่างเงี้ยนะฮะเป็นแบบเป็นพื้นนะแล้วก็ไปปลูกต้นไม้ข้างบนแทนนะ คุณน้อยกัลยาสวัสดีครับนะนี่เก๋ๆนะนี่ฟืบขึ้นไปดูเลยข้างบนโอ้โหมีอะไรไม่รู้ดูสินะเก๋ชะมัดเลย ไม่ต้องบอกก่อนเลยว่าแบบเหมาะกับท่านที่ คนดูนี่ต้องแบบยิ่งดูยิ่งเก๋นะ เก๋แน่นอนนะวันนี้เรามาอยู่กันที่นะฮะ อยู่กันที่ที่หนึ่งนะซึ่งเรียกว่าOpen House นะฮะเป็นอยู่กลางกรุงเทพนะฮะยังไม่เฉลยแล้วกันอยู่ที่ไหนนะอยู่กลางกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูของเก๋ๆกันหน่อยแล้วกันนะฮะไปดูของเก๋ๆกันดีกว่า นะครับก็นะวันนี้ก็จะเก๋นิดนึง พี่กังวลว่าจะกลับดีไหมอ๋อนะมีกันหลายๆท่านนะบอกว่า แบบบ้านเราแบบว่าเรื่องอะไรนะไข้หวัดโคโรนานะต้องบอกก่อนว่า เรียนคุณผู้ชมเลยว่าจริงๆจริงๆตอนนี้บ้านเราเนี่ย ยังไม่มีการระบาดของเชื้อโรคนะครับแล้วก็ จริงๆที่มาเนี่ยหลักๆจะเป็นคนจีนที่อยู่ในประเทศจีนนะซึ่งตอนนี้ เท่าที่หอเห็นเนี่ยวันนี้ก็มาเดินดูก็ไม่ค่อยเห็นคนจีนมาแล้วนะ เพราะเขาก็ห้ามเข้ามาในเมืองคือเขาห้ามออกนอกประเทศแล้วอะ เท่าที่หมอเห็นก็ไม่ค่อยมีคนจีนนะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าวันนี้พามาใจกลางเมืองก็ไม่เห็นนะนี่หมอก็ไม่ได้ใส่แมสนะที่ไม่ใส่แมสไม่ใช่ว่าแบบ เป็นหน่วยกล้าตายอะไรนะแต่ว่ามันดูแล้วความเสี่ยงมันค่อนข้างน้อยนะเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องนี้กันให้ฟังด้วยดีกว่า นะเดี๋ยวดูของเก๋ๆก่อนจะได้ไม่ต้องเครียดอ่ะเดี๋ยวท่านไหนมีคำถามเรื่องนะไข้หวัดโคโรนานะเดี๋ยวถามมาเลยดีกว่าอ่ะเดี๋ยวลองดูของเก๋ๆเพลินๆก่อน นะอันนี้อะไรเนี่ย เอาดูของเก๋ๆก่อนอันนี้คืออะไร ให้คุณผู้ชมดูนี่คือปากกาเหรอ อันนี้เขาไม่มีคนขายนะคุณผู้ชมเขาก็วางอย่างเงี้ยให้เราดู นี่คืออะไรก็ไม่รู้นะ อ่ะพาไปดูของเก๋ๆแล้วกันตามคอนเซปต์ นะท่านไหนก็อยากสอบถามเรื่องแบบไอ้ไข้หวัดก็บอกได้นะ แล้วดูขนาดนี้กระดาษโน้ตเขายังเก๋เลยอะ มีแบบนะมีต้องเป็นหลายๆสีเลยนะเนี่ย สีเดียวไม่ได้นะคุณผู้ชมนี่เขามาเป็นปึกนะ เนี่ยมี3สีนะจะได้รู้ว่าแบบ วันไหนอารมณ์ไหนนะเนี่ยโอ้นี่สีเขียวก็มี3สี นะอันนี้มาบาแบบเก๋ๆเก๋ๆกันดู อ่ะดูกันนี่ก็เชลฟ์หนังสือนะนี่จริงๆเขาเป็นร้านหนังสือด้วยนะครับ เป็นร้านหนังสือด้วยเป็นร้านแบบเดี๋ยวมีของกินด้วยเดี๋ยวพาไปดู อันนี้ก็เป็นร้านหนังสือนะฮะ เป็นร้านหนังสือที่แบบ มีศิลปะนะมันมีศิลปะปนอยู่ด้วย นะเห็นไหมในบรรดาของของเขาเนี่ยเขาก็จะมี ถุงผ้านะฮะถุงผ้าลายแบบ สวยๆนะครับแล้วก็ งานศิลปะ ไปด้วยนะฮะ มีงานศิลปะสวยๆนั้นก็อันนี้ก็คือเป็น ไม่ใช่อาร์ตแกลเลอรี่นะแต่ว่าก็ feel มันแบบ มีความแบบโอ้ดูถุงผ้าลายนี้สิฮะ สวยมากเลย ถุงผ้าลายนี้สวยมากเลย นี่ถุงผ้านะฮะเนี่ย ลายแบบ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของเมืองไทยนะฮะมีอะไรนะ มีวัดพระแก้วนะมีภูเขาทองนะฮะ นะแล้วก็ มีอะไรที่มันแบบเป็นศิลปะเนาะ นะศิลปะนิดนึง อันนี้ก็เป็นแบบกรอบรูปโอ้โหนี่กรอบรูปแบบเล็กนี่กรอบรูปเล็กมากนะคุณผู้ชมนี่ดูนิ้วนะฮะ เนี่ย อันเท่านิ้วเอง ไม่ใช่กรอบรูปแบบโอ้เราเห็นหมอซูมเข้ามาอุ้ยแบบทำไมกรอบหนาจังเลยจริงๆรูปมันเล็กมากเลย นะรูปเล็กกระจิ๋วเลย โอ้โหเจอของเก๋ๆอีกนะของไทย นี่ของไซส์จิ๋วเนี่ย โอ้โหนี่ขนมไทยไซส์จิ๋ว แล้วอันนั้นข้างในนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเขามีนี่ด้วยคุณผู้ชม เดี๋ยวให้ดูไซส์จิ๋ว นี่อาหารไทยไซส์จิ๋วมันคืออะไรเนี่ย ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะฮะมันเล็กมากเลย นะท่านไหนรู้ช่วยบอกด้วยนะฮะไซส์จิ๋วมากอันนี้ก็เป็น ขนมเป็นขนมไทยอะไรบางอย่าง อันนี้ก็เป็นของเก๋ๆนะฮะเดี๋ยวเราพามาดูยังไม่หมดโหมีเยอะ นะวันนี้มีเยอะนะท่านไหนแบบอยากรู้เรื่องพวกไข้หวัดก็บอกได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ เดี๋ยวขอเสริมไปเดี๋ยวขอดูในร้านก่อนเดี๋ยวขอเสริมเดี๋ยวค่อยเสริมดีกว่าเดี๋ยวขอดูก่อนที่นี่ของเก๋เยอะจริงๆมันก็เป็นอะไรที่มันแบบ เหมือนแบบร้านแบบอาร์ตนะฮะ มีอะไรแบบอันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้อยู่เมืองนอกนะคุณผู้ชมนี่อยู่ที่เดิมนะไม่ได้อยู่ต่างประเทศนะนี่อยู่เมืองไทยนะครับ ก็มีอะไรแบบนะเก๋ๆนะจริงๆมันขึ้นไปข้างบนได้ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันดีกว่า เนี่ยที่เมื่อกี้เราเห็นเป็น อะไรนะ เป็นต้นไม้อยู่ข้างบนเดี๋ยวขึ้นไปดูกันดีกว่า นะที่เราแบบพาเดินนะเหมือนคล้ายๆอาร์ตแกลเลอรี่เลย จริงๆมันไม่ใช่นะแต่มันเขาก็ทำสวยนะ คุณผู้ชมท่านไหนมาแล้วนะฮะทักทายได้วันนี้พามาดูของเก๋ๆนะครับ ที่นี่เขาก็มีอ๋อให้เราทำงานศิลปะได้ด้วยเหรอนะที่นี่ นะอันนี้อยู่ที่ประเทศไทยนะใจกลางกรุงเทพนะครับไม่ได้ไปที่ไหนทั้งสิ้นนะฮะแล้วก็ อ๋อแต่เขาปิดนี่ข้างบนเขาปิดอยู่ โอเคงั้นเราลงกันดีกว่า นะก็ เรื่องของพวกโรคไข้หวัดต่างๆต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ย ยังไม่มีการระบาดในประเทศไทยนะฮะทั้งสิ้นนะครับก็คือที่เป็นจะเป็นจากนักท่องเที่ยวนะชาวจีนที่มานะครับคนไทยจริงๆเป็นนี่ยังเป็นประมาณ2คนเองมั้ง เอ้ยไม่ใช่2คนขออภัยเป็นไม่รู้ตัวเลขเท่าไหร่แต่น้อยมาก นะยังไม่มีอะไรที่มันแบบน่าเป็นห่วงเลย นะเพียงแต่ว่าเขาก็ป้องกันกันให้แบบไม่อยากเป็นเฉยๆ ซึ่งการป้องกันเนี่ยเราสามารถใช้แมส สีเขียวนะฮะซึ่งเจ้าหน้าที่เราจะใส่อยู่แล้วก็แค่นั้นก็สามารถป้องกันได้แล้วนะแล้วก็ การป้องกันก็เหมือนจะโรคหวัดทั่วๆไปคือ หลีกเลี่ยงเข้าไปใกล้ๆคนที่เป็นโรคหวัด นะซึ่งส่วนเราส่วนใหญ่ก็จะหลีกเลี่ยงกันอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้หมอว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะป้องกันได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ นะครับไม่จะเหมือนโรคไข้หวัดนกอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะไปต่อไปดูของเก๋ๆต่อ เนี่ยตรงนี้เขาทำสวยมากเลยครับเหมือนเป็นอารมณ์อาร์ตแกลเลอรี่บวกกับ สวนข้างบนแล้วกันนะแต่เมื่อกี้เราจะขึ้นไปข้างบนขึ้นไปไม่ได้ อ่ะไปดู ของกินกันบ้างดีกว่า อ๋อนี่จะเป็นอาหารฝรั่งนิดนึงนะคุณผู้ชมอาจจะ ดูแล้วอาจจะเบื่อเบื่อเลี่ยนๆนิดนึงนะเห็นดูมาจนเบื่อแล้วนี่ก็เป็นเนื้อนะฮะ นู่นนี่นั่น ถ้าไม่เอาเลี่ยนไปดีกว่า นะเลี่ยน มีแต่เนื้อที่นี่จะเป็น ใจกลางเมืองนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูวิวกันนะเนี่ยมีอะไรแบบงานศิลปะแบบว่างๆอยู่นะ มีน้องหมาไซส์ยักษ์นะ อ่ะยักษ์แค่ไหนลองดูนี่มือหมอนะฮะนี่หน้าเขา เนี่ย นะยักษ์แค่ไหนก็คิดดูเองนะนี่มือนะเต็มมือได้แค่นี้เอง ถ่ายรูปคู่น้องหมาดีกว่า นี่ ใหญ่แค่ไหนคอยดูนี่ดูหน้าเขานะครับ ไม่ธรรมดานะใหญ่ไม่ธรรมดา อ่ะต่อนะฮะ เนี่ยตรงนี้เขาก็ทำเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นร้านหนังสือนะคุณผู้ชมแล้วก็ขึ้นไปข้างบนได้นะ เนี่ยข้างบนนี่เป็นเชลฟ์หนังสือนะครับ มีขายหนังสือน่าจะเป็นขายหนังสือแล้วก็เป็นหนังสือแบบ เดี๋ยวเราไปดูกันหนังสืออะไรดีกว่า นะแต่ก่อนจะไปดูเดี๋ยวเราพาไปดูก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกัน นะจริงๆเราอยู่ใจกลางกรุงเทพเลยนะครับไม่ได้อยู่ต่างประเทศ นะอยู่ที่นี่แหละ อยู่แบบ เมืองไทยนี่แหละ นะ ซึ่งวิวก็ อ้าวทำไมสัญญาณนะสักครู่ อ๋อนะ นี่อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะสังเกตจากอะไรบ้างฮะรถติดนะครับ รถติดนี่คือใช่เลยนะถูกต้อง นี่ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้านะครับก็ เนี่ยอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครเลย ตึกแบบนี้ก็จะน่าจะเป็นวิวกรุงเทพนะครับ มองไปก็จะเป็น มีลงนี่ใจกลางเมืองนะครับคุณผู้ชมใจกลางเมือง อันนี้ confirm นะรถติดขนาดนี้นี่กรุงเทพแน่นอน อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกัน นะไปดูของเก๋ๆกันต่ออุ้ยหน้ามืดเลย เปลี่ยนด้านดีกว่า อ่ะไปดูของเก๋ๆกันต่อ เดี๋ยวพาเดินนะครับก็เดี๋ยวเราจะเสร็จแล้วเราจะไปดูของกินด้วยนะเดี๋ยวแถมของกินด้วย นะนี่ก็แหมจักรยานถ้าเราได้ขี่จักรยานอย่างนี้ทุกวันคงดีนะ สีอย่างนี้ด้วยนะต้องสีแบบนี้เลย โหนี่สีสวยมากเลย นะถ้าไหนชอบขี่จักรยานนะบอกด้วยนะหมอจริงหมอเป็นคนชอบขี่จักรยานมากเลยแต่อยู่บ้านเราไม่ค่อยได้ขี่นะครับเพราะว่า ถนนมันขี่ไม่ได้นะ ขี่ไม่ได้เลยนะก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ไม่มีทางขี่จักรยานอ่ะของเก๋ๆนะงาน อันนี้มันเป็นแบบของแบบอารมณ์แบบศิลปะนะ ใครเข้าใจสิ่งนี้ช่วยบอกด้วยนะว่ามันคืออะไร มีขาแล้วก็ไม่มีตัวนะฮะ ก็เลยไม่รู้ว่าคุณคืออะไรนะคุณคืออะไรครับเข้ามาสัมภาษณ์ดีกว่าข้างใน นะเข้ามาสัมภาษณ์ข้างในเขาตอนนี้ ตอนนี้กำลังอยู่ในตัวของ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้นะเราก็ไม่รู้เขาคืออะไรเหมือนกัน ออกมาดีกว่า คุยกัน ท่าทางเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแน่เลยนะฮะ คงจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเพราะว่า เขาไม่พูดอะไรเลยไปดีกว่า อ่ะนี่ก็เป็น feel ร้านแบบเขามีขายหนังสือด้วยนะครับมีขายหนังสือมี ศิลปะนะงานศิลปะ แล้วก็เป็นแบบ ของหนังสือต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็อาจจะ ท่านไหนก็ชอบอ่านหนังสือก็มาดูได้เนาะ ไปดูของเก๋ๆต่อ ท่านไหนชอบโอ้นี่ไงนี่เก๋เก๋มากนะ ของคุ้นตาของบ้านเรานะ เป็นน้อง นี่นะโอ้โหนี่เป็นไม่ใช่น้องนะเขาเรียกเป็นมาเป็นครอบครัวเลยนะฮะ ผมมันเป็น <tsk> เอ๊ะ ที่เขาไว้ทำอะไรนะ เป็นงานศิลปะเปล่า หรืออะไรบางอย่างนะ ก็สวยดีนะ ที่สำคัญมีนกด้วยนะฮะ นกเอี้ยงหรือเปล่าฮะ นะ ใช่ไหมครับนะ ต้องถามดูหน้าเขาก่อน ใช่ไหม โอ้โฮ นะ หน้าตาอินมาก นี่เขาของเก๋ๆค่อนข้างเยอะเลยก็ สวยนะ สวยดีนะ ก็สำหรับท่านที่ชอบพวก อะไรที่มันแบบ แปลกๆนะ ของไม่ <laughs> แปลกๆ เก๋ๆ ไม่ได้แปลกๆ พูดผิด ดูแบบ ไม่ค่อยเห็นที่ไหน ที่นี่ก็น่าสนใจนะ ก็อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวตบท้าย เดี๋ยวพาไปดูของกินเก๋ๆว่าเป็นยังไง ของกินเก๋ๆ จริงๆวิวเขาก็สวยมากเลยนะ แต่เมื่อกี้หามุมไม่ได้ เดี๋ยวไปดูของกินกันก่อนนะครับ ซึ่ง ในนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ ของเก๋ๆอีกวันหนึ่งคุณผู้ชมน่าจะชอบ นี่มันคืออะไรเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวนะ เป็นแจกันเหรอ สักครู่นะฮะ เดี๋ยวคุณผู้ชมช่วยดูหน่อย มันคืออะไร มันคือแจกันหรือเปล่า น่าจะเป็นแจกันนะ เพราะมันทำรูปมาเหมือนแจกันนะ อ๋อ ไม่ใช่แจกัน เหมือนเป็นไว้ห่อดอกไม้นะฮะ อันนี้ก็เรียกเก๋เหมือนกันนะ ท่าทางจะเป็นของญี่ปุ่นนะครับ ก็เนี่ยมีอะไรแบบเก๋ๆแปลกๆ แต่หมอก็ไม่ค่อยรู้มันคืออะไรนะ บางทีต้องมานั่งดูด้วยกัน ท่านไหนเนี่ยที่อยู่ญี่ปุ่นนะ นี่น่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะ ช่วยบอกด้วยนะครับ ที่นั่นน่าจะมีเยอะหน่อย อันนี้เราก็มาดูแบบ เฮ้ย นี่อย่าบอกนะ นี่คือกระดาษโน้ต เนี่ยรู้สึกว่านี่มันคือกระดาษโน้ตนะฮะ รูปแบบ รูปแอปเปิล เอ๊ะ แอปเปิลหรือเปล่า หรือลูกพีช เอ้ย ลูกแพรนะ ส่วนอันนี้แอปเปิลแน่นอนนะฮะ ถ้าเห็นแถวบ้านนะ อย่าเผลอกินนะ โอ้ เดี๋ยวเขาเหมือนขนาดนี้เลยนะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นกระดาษโน้ตนะ กระดาษโน้ต มีติดกิ่งไม้ให้ด้วยนะฮะ โอ้โห สุดยอดนะ สวยมากนะ เป็นกระดาษโน้ต ก็มีของแบบ ก็สวยนะ สวยอยู่ โซนนี้สวย อ่ะ อันนี้เป็น เราเห็นอันนึง อันนี้เขาเรียกว่า Good Design อันนี้จะเป็น ถ้าสินค้าที่แบบพวกนี้มันมี เขาจะมีแบบรางวัลของทางการออกแบบอย่างหนึ่งนะฮะ เท่าที่หมอเห็น ถ้าเป็นสัญลักษณ์นี้ก็จะแบบเก๋เลยอ่ะ เก๋เลย แต่อันนี้ก็ยังแยกไม่ออกนะ เพราะว่าเป็นของญี่ปุ่น เราก็ไม่รู้ว่า คือ ถ้าเขาบอกว่าได้รางวัลก็น่าจะโอเคมั้ง อันนี้แบบพามาดูแบบนะ เก๋ๆไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูของกินเก๋ๆกันบ้างนะฮะ ของกินเก๋ๆกันบ้าง นี่ก็แบบนะ ก็มีความแบบเก๋นะ มีสไตล์เนี่ยเห็นเมื่อกี้เห็นของกินแล้วดูเก๋มากเลยนะครับ อันนี้เป็นขนมนะ เก๋จริงๆยอมรับเลย อันนี้ธรรมดา อันนี้ธรรมดานะ แต่อันนี้ครับเริ่มเก๋ละ นะ ไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้ไม่ค่อยเห็นที่ไหน มันคืออะไร Orange Orange Hazelnut Chocolate นี่เป็นเค้กนะ อุ้ย โทษครับ เป็นเค้กนะฮะ เค้กแบบเก๋ๆ นี่เค้กยังเก๋นะ วันนี้คอนเซปต์เรา ขนาดเค้กยังเก๋เลยนะครับ ยังเก๋เลยนะฮะ เค้กยังเก๋เลย นี่ก็เป็นบรรยากาศนะฮะใน สวัสดีครับคุณเลิฟจีโอนะเราตอนนี้เรากำลังอยู่ที่เก๋ๆแล้วเราใกล้จะจบกันแล้วด้วยนะครับนะท่านไหนที่แวะมานะมาทักทายเชิญได้เลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะเดี๋ยวพาไปดู อีกจุดหนึ่งที่จะฝากให้คุณผู้ชมนะฮะ ที่เพิ่งเข้ามาโหแดดเข้าตาเลยว่าที่นี่มันมีความเก๋อย่างไรนะครับ นะโอ้นะมีดอกไม้มาฝากด้วยนะให้คุณผู้ชมนะ โอ้โหนะ A rose น่านี่ แหมดูประโยคที่เขาพูดนะ A rose a day keep the blues away นะ น่าจะแปลว่าดอกไม้วันละดอกนี่ทำให้เราไม่ ชีวิตเราไม่เศร้านะ blue แล้วน่าจะแบบ ชีวิตไม่หม่นหมองอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่านี่สีเดี๋ยวนะสีมันย้อนแสงจะถ่ายแบบสวยๆให้ดูคุณผู้ชม ฟืบมา เขาก็ทำสวยมากเลยนี่ ย้อนแสงนิดนึงนะฮะนี่ดอกไม้เขาทำสวยจริงๆนี่แหละได้เห็นมุมนี้ละ ปึ๊บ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  นะครับอันนี้ก็ นะเป็น ขออนุญาตนะฝากถึงคุณผู้ชมนะครับที่ แวะเข้ามาดูนะฮะยังไงก็ ตอนนี้เราใกล้จะจบกันละเดี๋ยวพาไปดู วิว สวยๆนะฮะเฮ้ยตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูวิวสวยๆอีกจุดหนึ่งกัน นะครับ ก่อนที่เราจะจบ ไลฟ์สไตล์กันในวันนี้นะฮะ ที่นี่ก็เป็น เฉลยแล้วกันนะตอนนี้เราอยู่ที่ เซ็นทรัลเอมบาสซีนะครับซึ่งอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะ ต้องเรียนว่าตอนนี้เท่าที่หมอเดินเดินอยู่กับคุณผู้ชมตอนนี้เราจะไม่ค่อยเห็น นักท่องเที่ยวเนาะหรือว่าเป็นที่เป็นคนจีนเท่าไหร่ละ นะวันนี้หมอก็มาเดินดูก็ไม่เห็นมีนะเพราะว่าเขาน่าจะไม่ได้มาเข้ามาในเมืองไทยละ เพราะฉะนั้นคิดว่าเรื่องที่จะต้องกังวลเรื่องของการไข้หวัดต่างๆคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับเพราะว่า เขาไม่ได้เข้ามาแล้วนะฮะแต่จุดสุดท้ายเดี๋ยวเราไปดู สัญญาณไม่ค่อยดีไปดู ทิ้งทวนกับวิวสวยๆนะครับ ของกรุงเทพใจกลางกรุงเทพกัน นะฮะเดี๋ยวพาไปดูให้พาคุณผู้ชมไปดูจุดสุดท้าย นะส่งคุณผู้ชมตรงนี้ นะด้วยวิว นะวิวแบบสวยเลยนะครับ นี่ก็เป็นวิว ใจกลางกรุงเทพนะฮะ พี่สมศรีสวัสดีครับนี่เรามาดูวิวใจกลางกรุงเทพช่วงเย็นๆอีกแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นวิวสวยๆนะครับ มาฝากคุณผู้ชมนะกับโปรแกรมกับรายการหมอไก่ไลฟ์สไตล์ นะครับก็อันนี้ก็ฝาก คุณผู้ชมทุกท่านที่ดูอยู่นะเผื่อว่า ดูแล้วจะผ่อนคลายสบายใจแล้วก็ได้สาระอะไรกลับไปบ้างนะแต่รายการนี้อาจจะเน้นเรื่องของดูแล้วรู้สึกสนุกรู้สึกวิวสวยมากกว่า หรือว่ารู้สึกอยากกินมากกว่านะครับวันนี้ขออนุญาตลาทุกท่านนะที่รับชมนะครับแล้วก็ยังไงก็ เรื่องของพวกไข้ไวรัสต่างๆถ้ามีคำถามสามารถสอบถามมาในรายการสดไลฟ์สดได้เลยนะจะพยายามอัปเดตให้ตลอดเพราะช่วงนี้จริงๆแล้วเท่าที่หมอติดตามตลอดเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะเป็นพิเศษถ้ามีเรารีบแจ้งให้ทราบนะครับวันนี้ขออนุญาตลากับวิวสวยๆที่กรุงเทพนะครับแล้วพบกันใหม่ในไลฟ์สดภาคปกติในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวรับชมวิวกันก่อนนะครับ ดูวิวช่วงเย็นๆของกรุงเทพนะฮะ วิวนี้ค่อนข้างสวยเลยไม่ค่อยเห็นรถติดด้วย นะถือว่าไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ สวัสดีครับคุณประพัชนกนะแหมกำลังจะจบพอดีนะยังไงขออนุญาต ดูย้อนหลังได้เลยนะครับ พบกันใหม่ในภาคปกตินะครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ